สวัสดีครับพ่อเอกครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับ วันนี้ครับผมมาติดตามแนวทางความฝันของพ่อเอกครับเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดของวันที่ 17 มกราคม 68 ครับท่านผู้ชมครับ พ่อก็ห่างหายไปหลายงวดอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับครับห่างหายไป
ครับ
บ่ค่อยว่าง
คือช่วงนั้นก็คือขอพักเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับเพราะว่ายุ่งยากกับ การเตรียม พาลูกไปสอบแล้วก็สอบลูกก็ได้บรรจุสมใจแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับครับหลายอย่างงานหลายอย่างครับ
ครับแล้วก็เรื่องรับปริญญาของลูกสาวเนาะพ่อครับคุณพ่อเอกก็เลยขอหยุดพักการเล่าคลิปมาพักหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
ครับครับ
มื้อนี้ครับ ก็เป็นโอกาสดีเนาะครับคุณพ่อว่าคุณพ่อฝันดีครับท่านผู้ชม
ครับ มาพอกันพอดี <laughs> มัน
ครับ คุณพ่อก็สิเว้าความฝันให้ฟังครับพ่อฝันตั้งแต่มื้อใดครับผม
ฝันเมื่อคืนนี่ครับฝันสดๆร้อนๆเลย
อ๋อครับ โอเคครับเดี๋ยวให้เริ่มเว้าเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับพ่อฝันว่าจังไดแน่ครับผม
ฝันว่า คือยังสมัยเป็นบ่าว
ครับ
ฝันว่า เขาบอกให้ไปขอมากันกับผู้สาวเก่ากันยังอยู่หรอกเสมอ
โอ
ครับ
้
ฝันว่า เขาว่ามาขอเด้อว่าซั่นฝันว่าเจ้าของคือเป็นบ่าวเป็นหยัง แห่ขันหมากไปคัน บอกผู้เฒ่าผู้แก่ไปขอพุ่นละบ้านแถวกันทะลุ่มบ้านเก่าพุ่นละ
ครับ
ผู้สาวก็ได้ เพิ่นว่า มาขอไอ้ สินสอด เท่าใดน้อก็เว้ากันตกลงกันเพิ่นว่าคันมาขอนั่น บ่หลายดอกเพิ่นสมัยแต่ก่อนนั่น ราคา 9,000 มันก็หลายเลยแต่ก่อนเพิ่นว่า
ครับ
9,000 9,980 9,894 บาทเพิ่นนะเพิ่นมี คนโบราณมีเก่าลงถ่ายนะ
ครับ
ครับ บางคนก็99 95 96ไป
9,894
ครับค่าดองเพิ่น ครับ
อืม ครับ
ก็ไปกับผู้เฒ่าไปหลายคนหลายขี่รถแห่กันไป ไปหอดเขาก็ คนหลายต้อนรับกันอยู่ใส่ผู้สาวก็ใส่สุดเจ้าสาวเจ้าของก็คือใส่สุดเต็มยศกันเป็น ผู้ <laughs> ใส่สุดเจ้าบ่าวอย่างนั้นก็ในความฝันเนาะ
ครับ
ว่ามันคือม่วนเด้เนาะว่าแต่เป็นเรื่องอีหลี เหมือนแต่แสนบ่แม่นตัวมันเป็นความฝันตัวนี่ก็ได้ไปเข้าภาคขวนไปหยังพุ่นแหละเรียบร้อยเอาเงินว่าง
ครับ
ครับ ว่างเรียบร้อยตามเพิ่นว่าเลยก็เลยซ้ำแล้วก็เลยหูเมื่อมาบัดห่วยว่า ก็ม่วนว่าซั่นว่าแท้ๆมันเป็นความฝัน <laughs> โอ้ย
คือพ่อเอกฝันในรอบนี้นี่ฝันเห็นผู้สาวเก่า
ครับ
ครับ
ฝันว่าเจ้าของก็เป็นบ่าวล่ะฝันว่าเป็นสู่คนสู่เป็นบ่าวเป็นสาว
ครับครับ
ครับฝันว่าไปขอไปแต่งแห่ขันหมากไปพอ
อ๋อ
ครับ
ไอ้ผู้สาวเก่าพ่อเอกนี่ถ้าเพิ่นอยู่นี่เพิ่นตอนนี้เพิ่นก็อยู่เนาะครับ
อยู่ครับ
เพิ่นอายุจักปีครับพ่อตอนนี้ครับ
เดี๋ยวนี้58 ปีบ่ทันมีผัวอยู่เลิกกับผัวมาโดนละ10
อ๋อ58ปี
ครับ
แต่ก็ยังติดต่อกันอยู่
ยังคุยกันเนี่ยอยู่เสมอนี่กำลังพ้อกันในเฟซอีก
อ๋อก็คือ ปัจจุบันนี่คือ
ก็ยังเว้า
มันเห็นกันในเฟซเนาะ
เป็นหมู่พวกอยู่ครับ
ครับแม่น
ครับ
แต่ก็ต่างคนต่างมีครอบครัวไปเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ ก็ถือว่าฝันดีอยู่เนาะพ่อ
ครับ
พ่อเองนะครับท่านผู้ชมฝันว่าตัวของคุณพ่อนะครับได้ไป ขอผู้สาวครับเป็นผู้สาวเก่า
ครับ
ที่เคยฮักกัน
ครับหัก
ตั้งแต่สมัยหนุ่มสาว
สมัย17ปีแล้วก็จากกันมา โดนแห้งกำลังผมก็เลย ก็มาฝันเห็นเพิ่นช่วงหนึ่ง
ครับ
ก็เลยว่าฝันเห็นอะไรเฮ็ดจังได๋น้อสิพ้อหน้าเลยลองพิมพ์ชื่อมันเข้าไปเบิ่ง ชื่อมันก็ขึ้นอีหลีในเพจก็เลย แชตไป
อ๋อแปลว่าเพิ่นใช้ชื่อจริง
ครับ
เขาพิมพ์เข้าไปมันก็เลยขึ้นมาใน Facebook
ขึ้นมาเขาเจ้าก็บ่ฮู้แล้วก็ลืม
ครับ
ไปก็เลยว่าโอ้ผู้นั้นผู้นี้ ติดต่อกันอยู่ซุมื้อนี่ครับ เขาเจ้าก็บ่มีผัวดอก
อ๋อ ครับ
ครับ
เพิ่นเลิกกับแฟนไป
เลิกแฟนเลิกไปได้เมียใหม่เพิ่นก็อยู่กรุงเทพเดี๋ยวนี้
ครับ ครับ
ครับ
อาเที่ยนี้มาฝันเห็นเพิ่นว่าเจ้าของได้ไปขอแล้วก็ไปแต่งงานนำเขา
ครับ ครับ
ครับค่าดองนี่คือ 9,894 บาท
ครับ
ครับ แล้วก็ได้ไปเข้าหอเนาะพ่อเนาะแล้วก็
ก็บ่ทันได้ไปเข้าหอหรอกครับไอ้
ตื่นก่อน
ตกลงไอ้ผูกแขนผูกหยังกันเพิ่นผูกแขนผูกหยังให้ตื่นก่อน
อ๋อ
ดีใจโพดว่าแต่มันเป็นเรื่องจริง
ครับครับ
ครับ
พ่อแล้วไอ้ พ่อสิตีเอาตัวเลขนี่พ่อสิตีเอาตัวใดแน่ครับถ้าฝันแบบนี้ครับ
โอ้ย ก็เตียตัวนี้แหละครับตัวเดียวนี่แหละไอ้ค่าสินสอดนี่แหละ
894
ครับ
คือเอาเลขท้าย
ครับ
เพราะว่าค่าดองนี่มัน 9,894แต่พ่อจะเอา894นี่บ่ครับ
ครับ ครับเอาเท่านี้ล่ะ
อ๋อครับครับ
หางเดียวเท่านั้น
แล้วอายุเพิ่นล่ะครับพ่อ
อายุ58 ปีเอา
58 ลงไว้จักหน่อยแล้วเนาะพ่อเนาะ เดี๋ยวมันออกอายุของเพิ่นเนาะพ่อ
ครับเอาจะใส่ก็ได้
ครับ ให้ท่านผู้ชมเพิ่น58อันนี้คืออายุเพิ่นปัจจุบันนี้เนาะ
ครับปัจจุบัน
ครับส่วนพ่อเอกจะจักปีแล้วครับปีนี้ครับ
ผม462นะครับ
ครับสำหรับพ่อเอกก็62ครับท่านผู้ชม
ครับฮอดมีนา62
ครับอันนี้คือเลขที่พ่อเอก ยึดเอาจากความฝันมาให้ครับท่านผู้ชมคือ894ครับการ864ครับส่วนอายุผู้สาวเก่าก็คือ58เนาะพ่อครับ 58ปีครับยา
ครับ 58ครับ
FC เพิ่นถามมาเนาะพ่อ
ครับ
ครับ นี่ครับ ถ้ามักก็ลองแคปหน้าจอเก็บไว้เบิ่งครับท่านผู้ชม ครับ พ่อตั้งแต่ บ่ได้เจอเพิ่นเนาะพ่อฝันเห็นเพิ่นจักเที่ยแล้วครับนี่ครับ
ครับ ฝันเห็น หลายเทื่ออยู่ครับ 2-3 เทื่อแล้ว
แล้ว แต่ละครั้งนี่คือถ้าฝันเกี่ยวกับเพิ่นนี่เลขมันเคยเข้าบ่พ่อเคยออกตัวใดแน่ครับ จำได้บ่
โอ้จำบ่ได้ครับมัน
แต่ได้วิเคราะห์ตีตัวเลขอยู่แม่นบ่ครับเวลาฝันเห็นเพิ่น
ครับ
ที่ผ่านมา
นี่
แต่มันโดนแล้ว
ตอนไหนเนาะออก มันโดนแล้วก็จำบ่ได้แล้วครับ
ครับ
กำลังฝันเมื่อคืนนี่ ฝันว่าได้ไปขอไปแต่งอย่างดีโอ้
แต่ฝันแบบนี้คือบ่เคยฝันจักเที่ย
บ่เคยฝันเลยเรื่องนี้
อ๋อครับครับ
กำลังฝันนี่แหละ
มาฝันเกี่ยวกับเพิ่นเนาะพ่อหรือว่ามันสิเกี่ยวกับอายุเพิ่นบ่เนาะพ่อ
ครับ ครับครับเป็นอาจสิเป็นไปได้
ครับ แต่ไอ้ค่าดองนี่มันก็เฮายึดเอาอยู่แล้วเนาะ
ครับ
สำคัญอยู่แล้ว ครับ จะมีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ <coughs> หรือว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เบิ่งคลิปพ่อเอกเนาะครับก็ซอย วิเคราะห์ตัวเลขนำแน่ครับ พ่อเอกว่าฝันดีเนาะ
ก็ว่าฝันดีแหละครับ
ครับ คือฝันย้อนยุคไปตั้งแต่สมัยตะของเป็นหนุ่ม
ครับ
ครับ แล้วก็ได้ไปแต่งงานกับผู้สาวเก่าครับท่านผู้ชมครับแล้วได้
ครับ
ไป ให้ค่าดองสินสอดเนาะพ่อเนาะแล้วก็ผูกข้อต่อแขนครับท่านผู้ชมแล้วก็ตื่นก่อนครับ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพ่อเว้ามาเนาะครับก็คือแนวทางความฝันครับก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งครับซอยกันตีซอยกันแก้เบิ่งเนาะครับคอมเมนต์มาหลายๆครับสุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ครับก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับที่รับชมคลิปนี้ครับสมปรารถนาครับร่ำรวยเงินทองกันทุกคนทุกท่านครับแล้วก็ขอบคุณพ่อเอกด้วยครับที่มาเล่าแนวทางความฝันให้ฟังครับนานๆครับคุณพ่อ มาเล่าให้ครั้งหนึ่งครับ โอเคครับคุณพ่ออวยพรให้ FC เพิ่นนำเนี่ยครับผม
ก็ปีใหม่เลยก็ขอให้โชคดีร่ำๆรวยๆสุขสุขคนครับ
ครับสาธุครับ
ถึงรางวัลที่หนึ่ง
ครับผมขอบคุณหลายๆครับพ่อ
<laughs> อ่า